วันนี้กระดานแมวมึงเจอกูแน่ โดยกระดานแมวที่ผมบอกนี่ก็คือบ้านแมวเหมียวหันษาที่เพิ่งเข้า Golden Spatula มาสดๆร้อนๆฮะผมสุ่มแค่ 9 ครั้งแล้วผมจะได้แน่นอน และความพิเศษของมันนะครับก็คือเราสามารถเอาแมวไปวางตรงไหนของกระดานก็ได้ โดยที่ผมต้องสุ่มกระดานให้ได้ก่อนแล้วผมค่อยไปสุ่มแมวนะ โดยกระดานแมวของเราเนี่ยครับมันมีทั้ง 2 แบบนะครับก็คือแบบธรรมดาแล้วก็แบบพรีเมียมนะครับสำหรับในกระดานแมวแบบพรีเมียมเนี่ยนะครับมันใส่ได้มากสุดถึง 11 ตัวเลยทีเดียว ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะสุ่มให้ครบทุก tier ทุกตัวแล้วมาดูกันว่ามันหมดไปกี่บาทนะครับดูกันให้จบคลิปมาแล้วอีโมจิแมวลับเล็บเพิ่มโอกาสแรกเริ่ม 10 เท่า แฮมสเตรดเดอร์ครับไม่ใช่แมวแม่งเป็นหนู อะไรวะเนี่ย1,200 RP ครับ ได้รอยเท้าแมวเอเวนมาบอกว่ารอบนี้เพิ่มโอกาส10 เท่า <laughs> เพิ่มโอกาส100 เท่าอะ ไหนมึงบอก100 เท่า 5,000 RP อีกรอบครับ เฮ้ยเอ้ย
พี่จ๋า
แฮมสเตอร์ภาคสองไปได้แล้ววะ แฮมสเตอร์กูอีโวเป็นโปเกมอนเลย 7,000 นะครั้งนี้ 7,000 นะครับไปดูครับเฮ้ยเฮ้ยแสงมาแสงมาแสงสีฟ้าแบบนี้กระดานหรือเปล่า โอเคครับได้มาแล้วนะแล้วเราไปที่แมวเราเนี่ยมี4ตัวที่เราอยากได้นะคือน้องโนเอลน้องปุกปุยน้องแม่หญิงใครตั้งชื่อวะน้องคาวบอย28 ครั้งได้น้อง3ตัวนี้แน่นอนมาเริ่มที่น้องโนเอลกันก่อนทุกคนน้องขาวปุยอ่ะ600นะอีกครั้งที่ 3,500 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นหมื่นเลยเหรอโอ้โหน้องโนเอลตัวเดียว25,000มันแพงกว่าแมวในชีวิตจริงปะเนี่ยคือจะบ้าตู้น้องปุกปุยนะ เฮ้ยเฮ้ยมันได้หลายตัวโอ้โหถ้าเราได้น้องปุกปุยเร็วเราจะได้ของแจกที่เหลือในตู้ต่อกันที่น้องแม่หญิงนะทอมมี่เอาเหมือนเจอรี่เลยกูทีนี้น่าได้แม่หญิงน้องโมนิก้าตู้สุดท้ายของแมวน้องคาวบอยโอเคคู่น้องคาวบอยโอเคถือว่าโอเคถือว่าโอเคคือนอกจากตู้แมวมีตู้นี้อีกหีบลับกล่องปริศนานะครับมิวเวอร์เรนเจอร์กับปาร์ตี้น้ำชาน้ำหอมนะฮะมิวเวอร์เรนเจอร์เนี่ยมีทั้งหมด6อันรวมตัว secret นะแล้วก็ปาร์ตี้น้ำชาน้ำหอมเนี่ยมีทั้งหมด5อันเรามีโอกาสได้กล่องสมบัติลับนะเปิดปุ๊บถ้าได้อันนั้นปุ๊บเราได้ครบทุกตัวเลยเฮ้ยมาถึงได้เลยเหรอ
A few moments later.
เอ้ยมันเหลือกล่องสุดท้ายsecret แหละมึงเนี่ยตัว secret ปาร์ตี้น้ำชาน้ำหอมอะปาร์ตี้น้ำชาน้ำหอมอะ secret จะต้องเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่เหมือนโนบิตะนะฮะไปคอปเตอร์ไม้ไผ่น้องเป็ดร่างสอง ได้ร่างแรกเมื่อไหร่หรือว่านี่คือ secret เอ้าร่างสามเฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไร เอ้าได้เลย เป็ดนี่เหรอ secret โอ้โหโชคดีอันนี้ไม่เกลือครับเกมดีครับผมทุกคนเกมดีเกมดีตู้สุดท้ายนะสมบัติลับนิดนิรันดร์นะครับมี3ตัวนี้นะครับแต่ผมคงไม่ได้สุ่มต่อแล้วนะครับเก็บไว้รอบหน้านะครับ2ตู้ข้างบนเนี่ยผมใช้เงินไปทั้งหมดเพียงแค่ 164,283 RP หรือเพียงแค่ 7,304 บาทเท่านั้นนะทุกคนถ้าใครชอบเกมแบบนี้นะครับไปเลยครับ Golden Spatula ไปดาวน์โหลดกันได้เลยเจอกันครับทุกคน